เอาละครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Echocalypse นะครับ วันนี้นะฮะเราจะมารีวิวเกี่ยวกับวิธีการผ่านเหว 16 เพื่อทำการรับตัวละครนะครับ ในส่วนของตรงนี้เลยนะครับ อันนี้ผมผ่านมาแล้วนะครับ ก็จะเป็นเงื่อนไขต่อไปในการผ่านด่าน ก่อนอื่นเลยนะครับ ฝากร้านเติมเกมไปด้วยนะครับ Stella Gold Plus รับเติมเกมมือถือราคาถูกสะดวกปลอดภัย รวดเร็วทันใจแน่นอน มีส่วนลดให้เพื่อนๆถึง 50% กันเลยเดียวนะครับสำหรับใครที่อยากเติมเกม Echocalypse นะครับ เรามีโปรโมชั่นมาให้เพื่อนๆได้ใช้บริการกันนะครับ ใครอยากเติมก็สแกน QR Code ด้านล่างได้เลยนะครับอ่ะวันนี้นะครับผมจะมาอธิบายนะครับ รวมๆแล้วก็สั้นๆ เพื่อจะได้ไม่ต้องแบบว่าดูยาวเกินไป เกี่ยวกับวิธีการผ่านเหวในระดับ 16K นะครับว่าเราจะผ่านมันได้ยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเล่นให้ดูคร่าวๆแล้วก็อธิบายวิธีการผ่านคร่าวๆนะครับ ก็อย่างแรกเลยนะครับ ให้เรามาดูที่ทีมนะครับ ทีมของเรานะครับจะต้องมีอะไรบ้างนะครับ ที่จำเป็นอย่างแรกเลยนะเพื่อนๆต้องมีดีน่านะครับ ส่วนเฟนรี่เนี่ยผมเชื่อว่าทุกคนมีอยู่แล้วนะครับ แล้วตัวหลังเนี่ยก็แล้วแต่นะครับว่าจะเล่นตัวอะไรก็ได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆมี SSR ทุกตัวครบ 6 ตัวนะฮะก็สามารถเล่นได้นะครับ แต่ต้องมีดีน่านะครับ แล้วก็มีตัว heal สัก 1 ตัวนะครับ แล้วก็มี damage สัก 2 ตัวนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับผมใช้ชาน่าในการผ่านด่านนะครับ แล้วลองสังเกตนะครับ อัตราการปรับแต่งของผมนะครับ จะอยู่ในส่วนของบวก4นะครับ บวก 4 ทุกตัวนะครับ อันนี้จะเป็นบวก3บวก3นะครับ สาย sup หรือว่าสายที่ไม่มี damage เนี่ยผมจะให้เขาอยู่ในส่วนของบวก3นะครับ ส่วนตัวที่ผมใช้นะครับจะเป็นส่วนของการบวก4นะครับ มาดูกันนะครับว่าในแต่ละตัวผมทำอะไรให้เขาบ้าง อย่างเช่นตัวนี้นะครับชาน่านะครับ ผมใส่ rune ก็จะเป็น rune ฟ้านะครับ แล้วก็ในส่วนของอาวุธเสริมนะครับก็จะเป็นอาวุธสีฟ้านะครับ ในส่วนของกิกินะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ rune สีม่วงและสีฟ้า 3 อันนะครับ ซึ่งตอนนี้มันไม่ได้ครบเซตนะฮะ ถ้าครบเซตเนี่ยเขาจะได้ critical นะครับบวก 4%แม่นยำอีก 4 นะครับ แต่ว่าผมใส่ตรงนี้ไปก็รอให้มาครบนะครับ ก็จะได้ status เพิ่มตรงนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของอาวุธนะครับ ผมจะใส่เป็นอาวุธสีม่วงนะครับ ก็เพิ่มพลังโจมตีค่อนข้างเยอะนะครับ ตอนนี้ก็เป็นบวก 2 แล้วนะครับ แล้วก็ใส่ชุดเพิ่มความอึดให้เขานะครับ แล้วก็ในส่วนของดีน่านะครับก็จะเป็น rune ธรรมดาไปก่อนนะครับ เพราะผมเอามาแค่ heal อย่างเดียวนะครับ เลยไม่ได้เน้นอะไรมาก แล้วส่วนนี้เลยนะครับเฟลลี่นะครับใส่ในส่วนของ rune สีฟ้านะครับ แล้วก็จะเป็นเซตเพิ่ม HP โบนัสต่างๆ ให้เขานะครับ เพราะว่าตัวเขาค่อนข้างจะต้องอึดนิดนึงนะครับ แล้วก็โจมตีต้องแรงนิดนึงนะครับ ก็ทุกตัวละครนะครับที่ผมเล่นนะฮะก็จะมีในส่วนของ 1 ดาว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 นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับทีมของผมนะครับ แล้ววิธีการจัดทีมจัดยังไงนะครับ ควรจะให้ดีน่าอยู่ตัวแรกเสมอนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเขาโดน damage เนี่ยเขาจะ heal รอบแรกเลย turn แรกเลยนะครับแล้วก็กิกิใครมีนะผมบอกเลยว่าตัวนี้เป็นตัวพลิกสถานการณ์เลยนะครับจะผ่านไม่ผ่านอยู่ที่น้องคนเดียวนะครับน้องจะฟาดทีเดียวนอนนะฮะสำหรับกิกิของผมนะครับส่วนเฟรลีนะครับเขาจะเป็นตัวละครที่ใช้ skill หมู่ได้ดีที่สุดนะครับซึ่ง skill ของเขาเนี่ยก็สามารถยิงได้แบบว่ารุนแรงแล้วก็ โดนศัตรูเยอะมากๆนะครับ สำหรับใครมีก็นี่เลยเนี่ยเฟรลีฮะคือรือมากจริงๆเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่าวิธีผ่านด่านผ่านอย่างไรนะครับสำหรับเหว16นะฮะก็ให้เราทำการกดเข้าไปนะครับในส่วนของตรงนี้นะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยผ่านด่านไปแล้วนะก็จะสามารถเร่งความเร็วการต่อสู้ได้นะครับก็คือลัดนั่นเองนะอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ในส่วนตรงนี้นะครับผมย้ำเลยนะจำเป็นมากๆนะครับในการเลือก option ในการผ่านด่านนะครับอย่างเช่นตรงนี้นะครับเพิ่มความแกร่ง Critical Fusion นะครับอัตรา cri fusion และเพิ่ม damage ใช่ไหมครับ ฟิวชั่นคืออะไรค่าฟิวชั่นคือค่า พลังวัตถุโบราณนั่นเองนะครับซึ่งวัตถุโบราณเนี่ยคุณจะโจมตีได้แค่1ครั้งและก็รอ delay นะครับมันนานมากๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆจะต้องเลือกเพิ่ม damage นะครับเพื่อเพิ่ม damage ให้กับตัวละครอ่ะผมกดไปเลยแล้วกันอธิบายก็ละเอียดนิดนึงนะครับแต่ว่าจะพยายามไม่ให้นานเกินไปนะฮะอ่ะแล้วเราก็ไปทางลัดต่อนะครับกดไปต่อเลยนะครับสู้เสร็จนะครับอัตราหลบหลีกไม่เอาไม่เอาครับคิไม่เอานะครับเอาเจาะเกาะครับเล็งต่อครับอัตราคิต้านคิไม่เอานะครับผมเอาหลบหลีกนะครับอ่ะ13แล้วนะครับอ่ะสู้ต่อนะครับเพิ่ม damage fusion ไม่เอาครับไม่เอา ผมเอาเป็นอ่ะ damage fusion ดีสุดนะครับถ้าเป็นคิผมไม่เอาเนี่ยผมจะเอา damage เป็นหลัก อ่ะสู้ต่อนะครับHP นะครับเอา HP นะครับ โจมตีป้องกันเอาง่ายๆเลยครับโจมตีจบนะครับไปครับไปแบบรวดเร็วเลยนะครับฟิวชั่นลด damage เอาลด damage ครับอัตราคีอัตราเจาะเกราะผมเอาเป็นอัตราเจาะเกราะครับสวย ในส่วนของ HP ที่ผมเอาเป็น HP ครับบวก 30% ตรงนี้นะครับจะเป็นในส่วนของชั้น 14 นะครับเราสามารถเลือกความยากได้นะครับทั่วไปกลายพันธุ์ข้อห้ามนะครับเราสามารถเลือกความยากได้นะครับแล้วก็ประสิทธิภาพการแนะนำก็คือ damage ของเรานะครับจะอยู่ที่เท่าไหร่ควรจะลงนะครับอันนี้เขาก็จะมีแนะนำให้เดี๋ยวผมไปในส่วนของข้อห้ามเลยแล้วกันไปเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่ากิกิผมจะตีอย่างไรนะฮะจะตีเข้าหรือเปล่า นี่นะครับเห็นไหม skill เขานะครับ1ทีนะครับสามารถทำทีมตายได้เลยนะฮะเพราะฉะนั้นก็ใครที่มีกิกิเนี่ยผมแนะนำให้ปั้นเป็น damage ก่อนนะครับแล้วก็ดีน่าของผมเนี่ยจะคอย support ตั้งแต่ turn แรกเลยเห็นไหมฮะเขาจะ heal ตั้งแต่ turn แรกเลยนะครับนี่ก็ทำการใช้ธนูยิงไปนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับทีมของผมนะฮะตัววัด หรือตัวชี้ผลนะครับก็คือเป็นที่น้องกิกิตัวเดียวเลยนะครับเดี๋ยวเราตัดภาพไปที่ด่าน15กันเลยแล้วกันนะครับไป
1 hour later.
เอาละนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในชั้นที่ 15 นะครับ เดี๋ยวผมจะมาเล่นให้ดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ ในส่วนของตรงนี้ผมจะลองเล่นในส่วนของข้อห้ามเลยแล้วกันนะครับ ไปลุยกันเลย ก็ตัวชี้ผลนะครับ ผมจะบอกให้ตรงนี้ก่อนนะครับ เราจะต้องมาสังเกตนะครับ เงื่อนไขถ้า stamina หรือว่าเลือดนะครับ โดยรวมของทีมเรานะครับ ต่ำกว่า 50% นะครับ เราจะแพ้ทันทีนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่ดูในส่วนของค่า HP รวมของเรานะครับ เราจะแพ้นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้เราเอาเมาส์หรือเอานิ้วของเราเนี่ยนะครับทำการชี้ในส่วนของการหยุด play เกมนะตรงนี้ไว้เลยนะครับ ถ้าเราคิดว่าไม่ไหวให้เรากดออกทันทีไปเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับ ผมจะรอให้กิกิของผมนะครับโจมตีในส่วนของแถวบนสุดนะครับ ซึ่งแถวบนสุดเนี่ยจะประกอบไปด้วยตัวฮิลนะครับ ก็คือเนสทีฟนะครับ ที่เขาจะฮิลแถวหน้า ซึ่งเวลาฮิลเนี่ยเลือดมันเพิ่มเยอะมากๆนะครับ ก็เป็นตัวอันตรายนะครับ ผมก็จะรอจนกว่ากิกิเนี่ยมันจะตีแถวบนนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ ว่าเขาจะตีหรือเปล่า นะครับ ไม่ตีนะฮะก็ไม่ตีแล้วยังไงครับ กดออกทันทีครับ แล้วก็ทำการรีไปจนกว่าเขาจะตีนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถผ่านในชั้นทั่วไปได้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมมาตรงนี้ให้ดูเลยแล้วกัน เอาแบบยากสุดแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดไปในส่วนของตอนใกล้จะผ่านให้ดูแล้วกันนะครับ อ่ะนะครับ ตอนนี้นะครับกิกิผมได้ตีตัวบนสุดเนี่ยตายไปแล้วนะครับ ก็คือตัวฮิวของเรานะครับ แล้วตอนนี้ก็ทีมตัวบนนะครับ ก็เลือดลดไปพอสมควรแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวรอดูว่าจะผ่านหรือไม่นะครับสำหรับ ทีมนี้นะครับ ก็เลือดลดไปพอสมควรนะครับอ่ะนี่นะครับเห็นไหมครับ ถ้า HP เราต่ำกว่า 42% นะครับ ให้เราทำการกดออกทันทีเลยนะครับ ไม่งั้นเขาจะนับรอบว่าเราแพ้นะครับ นะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับด่านที่ 15 เดี๋ยวผมจะไปเล่นในส่วนของโหมดทั่วไปให้ดูแล้วกันเอาแบบง่ายๆเลยแล้วกันนะครับ ว่าจะผ่านหรือเปล่านะครับไปดูกันเลยนะนี่เลยนะครับ ถ้าเนฟที่ผมตีตัวบนนะครับเห็นไหมนะครับเนฟที่ผมตีทีเดียวเนี่ยตายเลยนะครับ ซึ่งสบายมากๆนะครับ อันนี้เล่นในส่วนของระดับทั่วไปนะครับ เราก็จะผ่านได้ง่ายนะครับ สำหรับใครที่อยากได้ตัวละครนะครับ ก็สามารถเล่นในระดับทั่วไปได้นะครับ เพื่อเอาตัวละครก่อนนะครับ พอเราไปปั้นเสร็จเนี่ยเราค่อยกลับมาเล่นระดับยากเพื่อจะใช้การกวาดล้างหรือว่าทางลัด หรือว่าการเร่งในการลงเหวได้นะครับ นี่เห็นไหมเราผ่านแล้วนะครับอ่ะนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นด่าน 16 แล้วนะครับ แค่เราผ่าน 15 นะครับ ด่านแรกได้เราก็จะไปสู่ด่าน 16 แล้วนะครับ แค่นี้เองนะครับ ก็ผ่านแล้วเนี่ยสำหรับการลงเหว 16 นะครับ แล้วก็ทำการเล่นนะครับ ด่าน 16 ให้ผ่าน จนหมดก็แค่นั้นเองนะครับ ง่ายๆ ส่วนตรงนี้คงไม่ต้องเล่นให้ดูนะครับ เพราะว่ามันเป็น ด่านที่ง่ายแล้วก็ไม่มีข้อจำกัดอะไรมากมายนะครับ ก็ด่านแรกก็จะเป็นต้องโจมตีศัตรูให้ตายภายใน 5 รอบนะครับ ถ้าเกิน 5 รอบก็จะแพ้นะก็กดเหมือนเดิมนะครับ กดออกทันทีเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวเล่นให้ดูแล้วกันนะครับ ด่านแรก นะครับเนทีผมจะ ค่อนข้างจะฮิวแรงนะครับ แล้วก็ดีน่าจะฮิวแรงนะครับ ส่วน damage หลักตอนนี้จะอยู่ที่กิกิกับเฟลลี่นะครับ แรงมากๆนะฮะ นี่เลยเห็นไหมเขาจะตีหมู่ได้โหดมากๆนะสำหรับเฟลลี่นะ ไม่ว่าจะยังไงนะครับ damage ต้องมาก่อนนะครับ นี่ก็จะโดนค่าหลบหลีกไปเห็นไหมครับชาน่าดีอย่างหนึ่งคือเขาสามารถมีเปอร์เซ็นต์ในการใช้ ulti อีกรอบหนึ่งได้นะครับ นี่ก็จะเป็น buff ต่อนะฮะ buff heal ไปนะครับ นี่เลยเนทีฟนะครับ จะฮิวตัวละครที่อยู่แถวเดียวกันนะครับ ค่อนข้างจะเยอะ แต่ก็ไม่พอนะสำหรับเกมนี้ นี่ก็ใช้ไปครับ โอเค เรียบร้อยนะครับสำหรับด่าน 16 ก็เรียบร้อยไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เล่นไปเรื่อยๆนะครับ ก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับ ก็ใครที่ติดเหว 16 นะ ใครที่ติดเหว 16 นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ คอมเมนต์มาด้านล่างได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำให้แล้วก็บอกวิธีการจัดทีมให้นะครับแถมให้อีกนิดนึงนะครับ การอัพตัวละครตรงนี้เลยนะครับ นี่นะครับ กดไปที่พัฒนานะครับ การทะลวงนะครับ ก็คือการได้ตัวซ้ำใช่ไหมครับ นี่เลยนะครับ กลไกหลักๆแล้วนะครับ มันจะอยู่ในส่วนของการเติมแต่งนะครับ ยิ่งเพื่อนๆนะครับ เติมแต่งให้ตัวละครเยอะมากเท่าไหร่นะครับ status ของตัวละครนะครับ ก็จะเพิ่มเยอะมากเท่านั้นนะครับ เห็นไหม จาก HP 1,000 จาก HP 4,001 นะครับ เพิ่มมาถึง 800 นะครับ เพิ่มมาถึงประมาณ 700 กว่านะครับ เพิ่มมาเยอะมากๆนะครับนี่ก็เพิ่มมา 40 กว่านะครับ เห็นเลขแบบนี้อาจจะไม่เยอะนะครับ แต่พอนำมาใช้ในเกม ซึ่งมันให้ผลเยอะมากๆนะครับ ก็อย่าลืมมาทำการเติมแต่งตัวละครกันด้วยนะครับสำหรับตัวละครหลักที่เพื่อนๆชอบหรืออวยนะครับ อย่าลืมมาทำให้น้องเขาด้วยนะครับ ส่วนตัวแล้วผมอวยตัวนี้นะครับเฟรลีนะครับ ผมจะทำให้น้องเขาเป็นระดับ 5 ก่อนตัวแรกนะครับ ตามไปด้วยดีน่าและกิกินะครับ ก็ประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับเหว 16 นะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับสำหรับเหว 16 นะครับ ก็อย่าลืมผ่านกันด้วยนะครับ ง่ายๆเลยนะฮะสู้กันต่อไปนะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ